สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดแชทลับไอยราสี่ อัจฉริยะเปิดแชทลับนายตำรวจไอยราสี่ พูดหมดทุกอย่าง ถามตำรวจภาคหนึ่งรู้กันดี อัปเดตล่าสุดคดีแตงโมหลังออกมาแฉคลิปหมอนิติเวชขโมยศพแตงโม พร้อมเปิดโปงขบวนการสร้างหลักฐานเท็จ ล่าสุด สิบ พฤษภาคม หกห้า นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ลุยยื่นหนังสือหลักฐานแจ้งความเอาผิด พันตำรวจเอกแพทย์หญิง นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจที่ร่วมชันสูตรคดีการเสียชีวิตของแตงโม นอกจากนี้อัจฉริยะเปิดแชทลับนายตำรวจไอยรา สี่กระบวนการทำพยานหลักฐานเท็จ ที่สำคัญนายอัจฉริยะนำหลักฐานข้อความสนทนา อัจฉริยะเปิดแชทลับนายตำรวจนามไอยราสี่ อ้างว่าเป็นนายตำรวจนามเรียกขานว่าไอยราสี่ ยอมรับว่าการนำหมูไปจำลองเหตุการณ์ สิบ ครั้ง ทำได้แค่ครั้งเดียวที่หมูจะหลุดเข้าไปในใบพัดเรือ โดยข้อความในแชทสนทนาบุคคลที่ใช้นามเรียกขานว่าไอยราสี่ ส่งต่อให้กับบุคคลภายนอกที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดี ข้อมูลดังกล่าวนี้อาจนำไปสู่การทำพยานหลักฐานเท็จในคดี ทั้งนี้บุคคลที่ใช้นามเรียกขานว่าไอยราสี่ จะเป็นบุคคลเดียวกันกับนายตำรวจอักษรย่อวอแหวนหรือไม่ ขอให้สื่อมวลชนไปสอบถามนายตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งจะทราบกันดีว่าเป็นใคร ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ